السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله نحمده ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Sidang Aidil Adha yang kita sama-sama panjat syukur dan puji kepada Allah yang telah mengizinkan kita pada pagi yang mulia ini berkumpul, terutamanya hari kemarin yang dikatakan seafdal-afdal hari pada setahun, hari Arafah, wukuf di Arafah dengan pakaian yang sama, ibadah yang sama, doa dan tawajuh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan syaitan pula merasai dirinya kecil dan hina kerana melihat perhimpunan yang paling agung sekali dan melihat betapa ramainya Allah Subhanahu wa Taala memerdekakan hamba-Nya daripada api neraka. Kerana tujuan asal syaitan ialah memecah belahkan umat manusia dan mengheretkan manusia masuk ke dalam lubang neraka. Jadi apabila kedua-dua ini disaksi oleh syaitan sendiri pada hari kemarin, maka seolah-olahnya dia kecewa, dia berasa haluh, dia berasa hina kerana tujuan dia telah dihancurkan oleh perancangan Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Sebaliknya, Allah menyeru manusia ke tempat kediaman yang selamat sentosa, dan Ia sentiasa memberi petunjuk hidayahnya kepada sesiapa yang dikehendaki, kecuali, apa dia, ke jalan yang betul dan lurus pada jalan Allah Subhanahu wa Taala.
ชาวอีดิ้ลอะฎฮาทั้งหลาย ในวันนี้ เป็นวันที่มีความประเสริฐอีกครั้งหนึ่งที่ มุสลิมินทั่วโลกพากันรวมตัวกัน เพื่อ ตอบรับ กระแสการเรียกร้องของนบีอัลลอฮ์อิบราฮิม อะลัยฮิสสลาม ตอบ ที่ดุอานบีอัลลอฮ์อิบราฮิมผ่านพ้นไปประมาณ 5,000 ปี จนกระทั่งภาพแห่งการรวมตัวของผู้คนครั้งยิ่งใหญ่ ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในประชาชาติยุคนี้ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของ ประชาชาติ ที่แสดงถึงความ แตกต่าง แต่ไม่แตกแยกที่เป็นรูปธรรมที่สุดนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รวบรวมผู้คนจำนวนแสนกว่าคนในฮัจญะตุลวิดา พร้อมประกาศนโยบายสำคัญในคุตบะห์ประวัติศาสตร์ ด้วยคำสอนที่เน้นถึงสันติภาพ การใช้ชีวิตในสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความเอื้ออาทร การให้เกียรติ และขจัดสิ้นการกระทำที่นำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง การแบ่งพรรคแบ่งพวกตลอดจนให้ความสำคัญกับการรักษาชีวิตเลือดเนื้อ ทรัพย์สิน และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และก็ก่อนที่รอซูลุลลอฮ์จะ อำลานบีมุฮัมมัด ทางไปยังปาเลสไตน์ ในค่ำคืนอิสราเมรอจ ที่บัยตุลมักดิส ซึ่งบรรดานบีและรอซูลทั้งหลาย บรรดานบีที่มีจำนวน 124,000 คน บรรดารอซูลที่มีจำนวน 313 คน ได้พากันรวมตัวละหมาด ตามหลังนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และยกนบีเป็นอิหม่ามมอบธงแห่งการนำประชาชาตินี้ให้กับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมักดิส พันอย่างแยกกันไม่ออก เป็นความผูกพันที่ยาวนานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเป็นคู่กัน อัสราบิอับดิฮิไลลา มัสยิดอัลอักซาอัลลซีบารักนาฮาว ลินุริยะฮูมินอายาตินาอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลบะซีร กะบะห์เป็นศูนย์รวมของประชาชาตินี้ ที่มุสลิมทุกคนต้องหันหน้าไปทุกครั้ง เวลาละหมาด ในขณะที่อัลอักซา คือกิบลัตแห่งแรกที่นบี และบรรดาซอฮาบะห์หันหน้าไปสู่นานกว่าประมาณ16ถึง17เดือนหลังจากที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮิจเราะห์ไปที่มะดีนะห์ เช่นเดียวกันกับการปกป้อง กะบะห์ ประชาชาติในทุกยุคทุกสมัย ต่างก็มีภารกิจและอามานะห์ที่ยิ่งใหญ่ ในการปกป้องมัสยิดอัลอักซอไม่ใช่เป็นสมบัติของ ปาเลสไตน์ เป็นการเฉพาะ แต่เป็นประวัติศาสตร์ของการญิฮาดของบรรดานบี ตั้งแต่นบีอัลลอฮ์อาดัมอะลัยฮิ อิบราฮิมจนกระทั่งบรรดาซอลิฮีนจนกระทั่งถึงยุคนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ ซัยยิดนะอุมัรรฎิยัลลอฮุอันฮุ ในยุคของท่าน ได้มีการเปิดบัยตุลมักดิส ภายใต้การนำ ของอบูอุบัยดะห์บินอัลจัรรอห์ การละหมาดที่นี่ มีความประเสริฐ ละหมาด ที่มัสยิดอื่นนอกจากมัสยิดอัลฮารอมและมัสยิดนบีถึง500ในหะดีษที่ซอฮีฮ์กว่าระบุว่า250เท่า อัลอักซอคือกิบลัตแห่งแรกและ ใน3มัสยิดที่นบีส่งเสริมให้เป็นเป้าหมายในการเดินทาง นี่คือประวัติ ของอัลมัสยิดอัลอักซอ ที่ อัลลอฮ์อิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม เป็นผู้สร้างมา หลังจากที่สร้างมัสยิดอัลฮารอม40 ปีตามหะดีษ แต่หลังจากนั้น ก็มีการ สงคราม แย่งกัน จนกระทั่ง ในปี 1239 มุสลิมีนสามารถที่จะ ครอบครองอัลมัสยิดอัลอักซอจนกระทั่งเป็นเวลานานถึง700 ปี 700 ปี นะครับ จนถึงปี 1917 นะจนถึงปี 1017 เกิดสนธิสัญญาที่ น่าหดหู่ที่สุด ที่ สัญญาบัลโฟร์ สนธิ รัฐบาล ล่าอาณานิคม ได้มอบแผ่นดินปาเลสไตน์ ให้กับชาวยิว ซึ่งผู้มอบเนี่ย ไม่ใช่เป็นเจ้าของใดๆและผู้รับมอบ ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรับ ในขณะที่ เจ้าของแผ่นดินซึ่งเป็นชนส่วนใหญ่ ซึ่งได้ตั้งรกรากมานานนับพันปี กลับไม่มีสิทธิ์ใดๆแถมต้องเผชิญหน้ากับการไล่ที่บุกรุกปล้นสะดมสร้างอาณานิคมสร้างหมู่บ้านที่อพยพเข้ามาใหม่ทับซ้อนกับหมู่บ้านชนพื้นเมืองดั้งเดิมและมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ที่รุนแรงและก็โหดเหี้ยมที่สุดในโลก ปาเลสไตน์จึงกลายเป็นดินแดนแห่งความปวดร้าวที่เรียกได้อย่างเต็มปากว่าเป็นดินแดนที่ไม่มีพลเมือง เพื่อพลเมืองที่ไร้แผ่นดินชะบุนบิลาอัรดิน ลิอัรดิน บิลาชาบ ฝันร้ายของดินแดนอัลกุดส์จึงไม่หยุดเพียงเท่านี้ หลังจากที่ประเทศอิสราเอลถูกสถาปนาขึ้นปี 1948 หลังจาก ถูกสะสมมาแฟ้มแล้วแฟ้มเล่า ในปี 1969 ก็มีการเผาเมมบัรซาลาฮุดดีนอัลอายูบี การเผาประตูมัสยิดและบางส่วนของมัสยิด ถูกไฟเสียหาย มีกลุ่มองค์กร เพื่อที่จะเรียกร้องให้มีการทำลายอัลมัสยิดอัลอักซอ รัฐบาลอิสราเอลเป็นผู้สนับสนุนในการทำลายอัลมัสยิดอัลอักซอ เพื่อที่จะสร้างวิหารสุไลมานอัลไฮกัลอัสสุไลมาน ที่พวกเขาเชื่อว่า ไฮกัลสุไลมานนี้ถูกสร้างมานะครับ บนนะครับอัลมัสยิดอัลอักซอ แม้กระทั่ง นายกรัฐมนตรีคนแรกของอิสราเอลนายเบนโคเรียนก็ได้ประกาศชัดว่า เราไม่มีสิทธิ์ครอบครองปาเลสไตน์ในมิติทางการเมืองและประวัติศาสตร์ แต่เรามีสิทธิ์แผ่นดินนี้ ในมิติทางศาสนาเท่านั้น ดังนั้นการขุดอุโมงค์ใต้ดิน จึงมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จนกระทั่งในวินาทีนี้ แม้กระทั่งในระดับนานาชาติก็ใช้กลยุทธ์ทุกรูปแบบเพื่อสถาปนารัฐบาลอิสราเอลและเห็นดีเห็น เราจะเห็นได้ว่า ประเทศมหาอำนาจ ยับยั้ง มติลงยิว ก่อกรรมทำเข็นชาวปา นับตั้งแต่การก่อตั้งสหประชาชาติเป็นต้นมา นี่คือสันติภาพ นี่หรือคือสันติภาพที่ทุกคนเฝ้าฝัน นี่หรือประชาธิปไตยที่ชาวโลกใฝ่หา นี่หรือสิทธิมนุษยชนที่ชาวโลกยกย่อง โลกจะเกิดสันติภาพอย่างไรในเมื่อคนวางเพลิง กับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเป็นคนเดียวกัน โลกจะสันติสุขได้อย่างไรในเมื่อนักปกป้องสิทธิมนุษยชนกับผู้ทำลายศักดิ์ศรีของ โลกจะเกิดความรักและความเอื้ออาทรได้อย่างไรในเมื่อ ผู้เรียกร้อง ไฟกาย สงครามคือคนเดียวกัน โลกจะเกิดสันติภาพอย่างไรในเมื่อผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ กับผู้ที่ มีส่วนในการฆ่าพี่น้องมุสลิมที่โรฮิงญาก็เป็นคนเดียวกัน อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร ในโอกาสนี้ จึงขอความเข้าใจนะครับว่า อัลมัสยิดิลฮาราม เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นประชาชาติเดียวกัน แล้วก็ขอทำความเข้าใจ กับพี่น้องด้วยว่า อัลมัสยิดิลอักซอ ไม่ใช่มัสยิดโดมเหลืองที่เราเห็น อัลมัสยิดิลอักซอ รอบแพง ที่มี 144,000 ตารางเมตร พื้นที่เหล่านี้กว้างประมาณ90 ไร่นี้นี่คืออัลมัสยิดิลอักซอที่ทุกอนุที่ทุกตารางนิ้วในแผ่นดินอันบารากะแห่งนี้บรรดานบีบรรดารอซูลที่อิหม่ามโดยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เหยียบ ทับรอยเท้ามาแล้ว นี่คืออัลมัสยิดิลอักซอด้วยเหตุนี้ครับ พี่น้องครับ ก่อนที่พี่น้อง จะ ช่วยเหลืออัลมัสยิดิลอักซอซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่มิมบัรแห่งนี้ในโอกาสนี้ ขอ สะกิดเตือนพี่น้องว่า เรา ไถ่ถอนชีวิตของเราในจากโซ่ตรวนของ ชัยฏอน หาหรือยัง เราซึมซับปรัชญา เราจะเชือดในวันนี้นี่ เราซึมซับปรัชญามากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะซึมซับปรัชญากุรบาน กุรบานก็เป็นเพียงแค่เชือดสัตว์แล้วก็กิน ทาน แจก มีบางคนก็ เซลฟี่ ถ่ายรูปเพื่อที่จะประกาศก้องให้กับทั่วโลกว่าฉันได้กุรบานแล้ว นี่หรือเป็นการกุรบาน บางคนก็ไปทำฮัจญ์ลงทุนไป 200,000 300,000 ตราบใดที่พี่น้องมุสลิมไม่สามารถที่จะซึมซับปรัชญาฮัจญ์ที่แท้จริง การทำฮัจญ์ก็เสมือนกับการเดินทางที่ ดังนั้นการกุรบานที่แท้จริง ก็คือการกุรบานลูก การกุรบานครอบครัว การให้ความสำคัญ ป้องลูกการปกป้องลูก ไฟนรก ไม่ใช่เป็นงานอดิเรก Bukan kerja sama, tetapi ia adalah fardu ke atas tiap-tiap orang keluarga. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Inilah sebagai ringkas di dalam khutbah apa dia Aidil Adha pada pagi mulia ini. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim wa astaghfirullahal azim li wa lakum.